ลืมถ่ายวิดีโอนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้เราถ่ายวิดีโอโปรโมทให้เขาหรือเปล่าอ่ะ ถ่ายก็ถ่ายสิวะ ไม่รู้จะถ่ายวิดีโอทำไม แล้วก็ไม่ได้สั่งกล่องถ่ายวิดีโอสักหน่อย เราสั่งไมโครโฟนทำไมเขาไม่บอกว่าอย่าลืมอัดเสียงนะฮะ เออเนาะ เราสั่งไมโครโฟนไม่ได้สั่งวิดีโอสักหน่อย อ่ะดูสิ มาแล้วมาแล้วครับผมไม่มีอะไรแล้ว นี่นี่โอ้โห โอ้ โอเค นี่มึงก็มีน้ำหนักนะเว้ย ไม่ใช่ไม้เบาๆนะ ไม้ดังๆอ่ะ ไม่ใช่ไม้เบาๆเนาะ โอ้ สวยเลย แบบนี้มันต้องเสียบคอมหรือเปล่าวะ เออ เดี๋ยวจอนี่ไปซื้อคอมก่อนนะ แต่อันนี้มันก็น่าจะโอเคนะ <laughs> สรุป ไม่ได้ถ่ายเป็นหลักฐานว่าคงเสียหรือเปล่า ถ่ายเป็นหลักฐานว่าจอนี่โง่ ซื้อของผิด กดที่ลิงก์ได้นะครับ หรือไม่งั้นซื้อจากจอนี่โดยตรงนะครับ